ทอง<ฆ>ปีนี้นขึ้น60%ทั้งปีไม่มีลบเลยฮะคุณกิตาแต่แต่หุ้นไทยเนี่ยแตกต่างจากทองคำโดยสิ้นเชิงเพราะไม่มีบวกเลยปีนี้ <laughs> ถ้าเรามองธีมลงทุนใหญ่หญของแต่หุ้นไทยมันมีอะไรสิ่งที่อันเห็นชัดขึ้นเลยนะคุณกิตาและอันเชื่อว่าอันเนี้ยจะทาให้นักลงทุนที่ลงทุนในหุ้นไทยเนี่ยยังมีกําลังใจที่จะลงทุนต่อไปก็คือเรื่องของเงินปันผล คือในปีหน้าเนี่ยอ้นเชื่อว่าสุดท้ายแล้วถ้าเทคทั่วโลกมันเกิดการจบรอบถ้าเมื่อไหรก็ตามที่ตลาดหุ้นทั่วโลกเปลี่ยนมาเล่น Value Play เซนอินเด็กก็จะกลับเข้ามาสู่เรดาร์ของนักลงทุนทั่วโลกอีกครั้งหนึ่งแปลว่าบรรยากาศโดยรวมมันอาจจะไม่เอื้อต่อไทยสักเท่าไหร่นะเพราะว่ามันจะเป็นหุ้นเทคที่ผักันตลาดอยู่แต่สิ่งที่อ้นเห็นชัดๆเลยหลังจากงบออกคืองบไตามาสามบอททอมแล้วข้อที่2 ก็คือกระแสเงินสดของบอมจแข็งแกรง่งและก็กำลังจะตามมาด้วยการจ่ายเงินปันผลที่เพิ่มขึ้น Follow the Future สำนากาการลงทุนครั้งยิ่งใหญ่แห่งปีที่กลับมาอีกครั้งพร้อมกับทีม Win the AI Era r i s the Alpha Survive the Bubbles ที่จะพาคุณรู้ก่อนเห็นก่อนลงทุนก่อนพบกับสุดยอดสปิเกอร์ของเมืองไทยและระดับโลก ทั้งหมดนี้อันแน่นใน8 s e s s i o n เข้มข้นที่จะเปิดมุมมองใหม่ของเศรษฐกิจ AI และหุ้นศักยภาพ10เด้งที่อาจเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาล ว่าสภาวะตลาดตอนนี้ก็อยู่ในช่วงที่มีความผันผวนสูงนะคะพี่อัน้นจากที่เจอ global sell off หนักๆวันนี้เรากลับมาดีเป็น risk on mode กลับมาอีกแล้วนะคะแต่ว่าถามมุมพี่อั้นก่อนนะคะว่าถูกขายหนักๆต่อนเนื่องมาหลายช็อตในช่วงปดา์ที่ผ่านมาเนี่ยวันนี้ฟื้นแล้วเนี่ยฟื้นจริงหรือเปล่าครับครับอั้นเชื่อว่าหุ้นกลุ่มเทคทั่วโลกเนี่ยน่าจะเป็นรอบของกาดฟื้นตัวแล้วนะครับคือถ้าดูย้อนหลังสักประมาณ3ปีที่ผ่านมาเนี่ยตั mm. ้แต่ธีมของเรื่อง AI ของเรื่องเทค นะฮะมันมีการผลักดันนะคะหุ้นขึ้นมานะครับอันลองไปเก็บสถิติย้อนหลังนะคุณกิต้าว่าถ้าดูสามปีที่ผ่านมานะครับอ,อาจจะไม่ใช่รูปนี้นะครับรูปนี้จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งเนอะแต่เดี๋ยวอันเล่าให้ฟังก่อนว่าถ้าไปดูย้อนหลังสาปีที่ผ่านมาเนี่ยหุ้นเทคเวลามีแบบฐานลงนะคุณกิต้ามันไม่เคยปรับฐานลงมากกว่าสิบเปอร์เซ็นแล้วมันลงไปไกลกว่านั้น จะมีแค่ช่วงเดียวฮะที่มันลงเกิน10%แล้วมันไหลรู่ลงมาก็คือช่วงของอที่คุณทรัมป์ประกาศภาษีถ้าจำกันได้ก็ประกาศภาษี global tax ที่ทำให้ตลาดหุ้นทั่วโลกเนี่ยมันเกิดการเขย่านะครับตอนนั้นเนี่ย N a s d a q ลงเกิน10%นะครับแต่ว่าสุดท้ายก็ฟื้นตัวกลับขึ้นมาได้นะซึ่งเป็นรอบช่วงกลางปีที่ผ่านมาที่ถ้าใครไปซื้อตรง bottom เนี่ยก็ได้รอบใหญ่ทีเดียว นะครับแต่ว่าถ้าดูรอบอื่นๆที่ปรับฐานลงเนี่ยแต่ละรอบถ้ามันเกิดคอร์เรคชันสัก10%มันจะเป็นเฮลตี้คอร์เรคชันนะซึ่งรอบนี้เนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างน่าสนใจนะเพราะว่าต,ตัวเน็ตเน็ตเด็กเนี่ยปรับตัวลงมาจากบริเวณประมาณ24,000จุดนะครับแล้วก็ลงไปทำโลในรอบนี้เนี่ยสักประมาณใกล้ๆ22,000จุดนั่นก็หมายความว่ามันปรับตัวลงมาจุด2จุดของโลบรอบนี้เนี่ยเกือบ10%และนะครับแล้วก็ฟื้นตัว นะฮะฟื้นตัวจากตัวงบ n v ็นวีเดียที่เมื่อคืนออกมาดีกว่าคาดการนะครับก็ต้องบอกว่าออกมาดีทุกมาทันเลยฮะตั้งแต่หัวจดท้ายเลยนะครับรวมทั้งคุณเจนเซนเนี่ยก็ให้มุมมองที่ดีต่อภาพระยะถัดไปนะครับเพราะนั้นคิดว่าหุ้นน่าจะฟื้นตัวได้ในช่วงที่เหลือของปีนี้นะครับสำหรับหุ้นเทคอเมริกาเนี่ยคงเป็นลีดเดอร์ของกลุ่มทั่วโลกอยู่แต่อย่างไรก็ตามนะฮะสิ่งที่นักทุนอาจจะมีคําถามอยู่ว่า มันฟื้นตัวแบบเนี้มันจะทํ e นิวไฮได้ไหมปีนี้ถูกไหมฮะเพราะรอบนี้ก่อนที่ตลาดจะปรับตัวลงมาเนี่ยมันทุกดัชนีของสหรัฐเนี่ยทำอาทาหายหมดนะครับใหะอันคิดว่าการฟื้นตัวเนี่ยจะเป็นการฟื้นตัวแบบลุ้นไฮเดิมหรือฟื้นตัวในกรอบสักจุดที่จํากัดสักครึ่งหนึ่งของที่ลงมาเพต้องขึ้นอยู่กับว่าเฟดจะลดดอกเบีย้ยหรือเปล่านะครับคือถ้าเฟดไม่ลดดอกเบีย้ยเดินธันวาอันเชื่อว่าตลาดหุ้นสหรัฐน่าจะผ่าน นิวไฮไปแล้วในปีนี้นะแต่มีโอกาสต่อที่จะทำนิวไฮในปีหน้านะเพราะว่าการลดดอกเบีย้ยเนี่ยก็ยังเกิดขึ้นอยู่เพียงแต่ว่าเลื่อนออกไปเท่านั้นเองนะคดังนั้นแน่นอนนะครับสิ่งเขาถามเขาถามที่คุณกิณต้าถามเนี่ยอันเขเลยรีบาวจะไปได้ไกลไม่ไกลคงต้องขึ้นอยู่กับเฟดประกอบด้วยแต่แน่นอนการฟื้นตัวเกิดขึ้นแล้วนะครับแล้วก็ถ้าก่อนหน้าเนี่ย อันเชื่อว่าคนก็อาจจะก,กังวลนิดนึงเนาะตอนที่ซอฟต์แบงเขามีการขาย n v d ออกมาใช่ไหมครับแต่ว่าคุณบัฟเฟต t ก็มาช่วยเซฟตลาดเนาะหลังจากเข้าลงทุนใน a l p h a เบ t นะครับเพราะฉะนั้นอันเชื่อว่าตอนนี้คนกล้าซื้อหุ้นเทคนะครับเพราะว่าปรับฐานลงมาละ10%โดยประมาณก็น่าจะเป็นรอบที่ดีของการซื้อตัวของหุ้นเทคได้ครับคุณกิตา ค่ะทีนี้เรื่องเฟดก็เลยจะเป็นปัจจัยสําคัญนะคะถ้าดูจากพี่อั้นพูดมาเหมือนกับเป็นตัวชี้ชะตานะคะว่าลดดอกเบีย้ยไม่ลดดอกเบีย้ยแล้วมันจะมีผลไปถึงการขึ้นของตลาดหุ้นนะคะตอนนี้ถ้าจากเฟดวอชทูเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์ไม่ถึง5 0ซนะคะที่เขามอง <c oughs> ว่าเฟดจะลดดอกเบีย้ยนะคะมุมอของพี่อั้นมองอยังไงคะนี่คือตลาดแค่ไม่เห็นข้อมูลในตอนนี้เดี๋ยวตัวเลขออกมามันอาจจะเปลี่ยนไปหรือว่าเราหมดหวงังแล้วจริงๆว่าเฟดจะลดดอกเบีย้ยอั้นคิดว่ายังไม่หมดหวงัง นะครับนยังคิดว่าโอกาสยังก้ากึ่งฮะคุณกิตา้าน่าจะสักห0าสบห้แล้วกันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยจะหมดหวังหรือมีความหวังต่อเนี่ยขึ้นอยู่กับคืนนี้เลยเพราะคืนนี้เป็นคืนสําคัญที่จะมีการรายงานตัวเลข n อนฟ a r m payroll เดือนกันยานะฮะที่ค้างคายอยู่นะฮะหลังจาก government s h r t d o w n มันเกิดขึ้นเซอร์เดอรตุลาเนี่ยอเมริกาเขาบอกว่าเขาไม่รายงานละเขาจะสคิปไปเลยแล้ว ครั้งถัดไปก็จะเป็นเดือนพฤศจิกิแต่เดือนพฤศจิกิที่จะรายงานเนี่ยมันจะเกิดขึ้นหลังจากประชุมเฟดไปแล้วนั้นัน้น,น,นตัวเลขเืินกันยาคืนเนี้ยก็จะเป็นตัวกําหนดทิศทางเลยว่าเฟดจะลดดอกเบีย้ยไม่ลดดอกเบีย้ยนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยคณะกรรมการส่วนใหญ่โดยรวมเนี่ยแม้ว่าจะย,ยังคงมีมุมมองที่ระมัดระวังแต่สิ่งที่แต่ละคนคิดเหมือนกันเนี่ยคือตอนนี้เขาให้ความสําคัญกับรแรงงานเป็นลําดับที่หนึ่งเงินเฟอเป็นลําดับที่สอง ดังนั้นอันเชื่อว่าคืนนี้เดี๋ยวเราทราบผลเรื่องของตัวเลข n o n ฟ a r m payroll เนี่ยมันจะเลือกทางแล้วคุณกีตาคือมันจะลงตามไปเลยหรือไม่มันก็จะดีดกลับมาที่ห้าอร์เซนะครับซึ่งคืนนี้ตลาดก็คาดการไว้ที่เพิ่มขึ้นประมาณ50,000่นคนฮะอันคิดว่าเขาก็เพิ่มคาดไว้ค่อนข้างสูงนะคุณกีตาโดยส่วนตัวนะออแอบเทน้ําหนักไปว่าน่าจะออกมาตามกัวคาดแล้วโอกาสดีดกลับของ probability ในการลดดอกเบี้ยน่าจะ น่าจะมีหลุนเพิ่มขึ้นครับคุณกิตาค่ะอันถ้าโอกาสที่ดอกเบีย้ยจะลดเนี่ยคือเราก็อาจจะเห็นหุ้นสหรัฐชุดอีกรอบพวกหุ้นเทคเออกลับมาเป็นขาขึ้นหรือว่าคือกลับมาสดใสอีกรอบไหมคะพี่อานใช่ครับถ้าลดดอกเบีย้ยเนี่ยอันเชื่อว่าหุ้นเทคจะขึ้นได้ร้อนแรงในช่วงที่เหลือของปีนี้นะครับแต่ถ้าไม่ลดดอกเบีย้ยอันคิดว่าขึ้นได้ระดรับหนึ่งเช่น อาจจะไปทัก2 3,500จุดสาหารจุดสระเนสแดกแล้วอาจจะแกว่งข้างละสาเหตุที่มองอย่างนี้เนี่ยเพราะว่าถ้าไม่มีเรื่องดอกเบีย้ยมาเป็นตัวช่วยหนุนเนี่ยอันเชื่อจจว่าพอเข้าสู่ช่วงปลายปีคุณคุณกีตาปีนี้นักทุนเสนใหญ่กำไรโดยช่างยิ่งคนที่ลงทุนในอเมริกาใช่ไหมครับปีนี้ต้องบอกว่ารับเงินกระชำๆเลยครับคุณกีตายกเว้นแค่นักทุนที่ลงทุนในตลาดหุนน้นไทยแหละที่อาจจะซึมเศร้านิดหนึ่งใช่ไหมฮะแต่พอมันเข้าสู่ปลายปีเนี่ยสิ่งที่มันมักจะเกิดขึ้นเลยนะฮะก็คือหนึ่ง คนอาจจะเลือกเก็บกําไรนะครับฟาร์เมนเจอร์ทั่วโลกก็อาจจะเลือกล็อกกาไรก่อนเพราะปีเนี้ฉันไม่ต้องลุยอะไรมากแล้วโบนัสฉันดีแน่นอนเพอร์ฟอร์แมนซ์ฉันสวยขนาดนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะม,มีเรื่องของจิตวิทยาหมู่ว่าอ่ะฉันเก็บกาไรก่อนเรื่องที่สองนะก็อาจจะเห็นการปรับมุมมองต่อปีหน้านะครับว่าเช่นปีหน้าแม้ว่าฉันจะยังชอบเทคอยู่เนอะเพราะว่าเป็นหุ้นที่ยังมีโกรธที่ดีแต่อันเชื่อว่าฟาร์เมนเจอร์น่าจะ มีเสียงที่แตกมากขึ้นฮะว่าปีหน้าเนี่ยการลงทุนในหุ้นที่เป็น Value Play เนาะพวกกลุ่ HealthCA r e กลุ่ม c o n s u m e r staple ปลหรือว่าวกลุ่มพวกโรงไฟฟ้าในฝั่งอเมริกาที่เหมือนว่าจะได้ประโยชน์จาก AI กับ Data Center นะหุ้นเหล่านี้มันจะเป็นหุ้นที่ได้รับการจัดสรรเม็ดเงินเพิ่มเติมในปีหน้าหรือเปล่าดังนั้นก็กลายนะว่าในช่วงที่เหลือของปีเนี่ยอันเชื่อว่าครึ่งหลังธันวาเนี่ยมันเงียบอยู่ละเพราะว่าคนไปชิงกระเบลกันหมดแล้วฮะคุณกีตาดัางนั้นด้ การเก็บ performance หรือว่าการจัดสรรเงินลงทุนใหม่รับปีหน้าจะทำให้เทคก,ก็ไม่น่าจะไปไกลถ้าเฟดไม,ไม่ได้ลดดอกเบี้ยต่อนะครับโอเคค่ะส่วนปีหน้านะคะรถแบบการลงทุนจะเป็นยังไงนะคะแล้วทีมของการลงทุนควรที่จะ เป็นแบบไหนนะคะเดี๋ยวมาคุยกันต่อนะคะแต่ว่ากีตาร์ขอตัดภาพกลับมาดูหุ้นไทยในช่วงที่เหลือของปีนี้นะคะหุ้นไทยนี่แหละคะ่ะที่สู้ชีวิตมากนะคะปีนี้พี่อันคะหุ้นโลกเขาขึ้นทำออทามไฮกันปีนี้ผลตอบแทนเราก็ยังติดลบนะคะแถมตอนนี้เราก็ต่ํากว่าพันสาด้วยผ่านช่วงประกาศงบ Q3 ไปแล้วนะคะ,ะจะภาพดูดีขึ้นบ้างหรือเปล่านะคะแล้วก็ช่วงที่เหลือของปีเนี่ยมีโอกาสที่จะไหลกลับขึ้นไปอย่างน้อยก็ทำนิวไฮของปีเนี่ยมีความเป็นไปได้ไหมคะ ครับขนาดข้อที่หนึ่งอันคิดว่าหุ้นไทยกับงบไตรมาสามเนี่ยเราผ่านจุดแย่ไปแล้วค่ะดังนั้นไต่มาสี่เนี่ยอันคิดว่าดูดีขึ้นนะข,ข้อที่สองจะขึ้นไปทํานิวไฮของปีไหมอันว่าอาจจะยากเพราะว่าไฮของปีเนี้มันอยู่สักพันสี่ร้อยจุดนะค,คุณกิตาค่ะนะฮนะแต่แต่ถ้าใจกลับมายืนเหนือพันสามร้อยจุดหรือเปล่าอันคิดเรามีโอกาสนะครับและอันขอฉายภาพนิดหนึ่งนะครับว่าปีเนี้ย เขาจะเห็นได้ว่าเซตอินเด็กเนี่ยนะครับปรับตัวลงตอนนี้ประมาณสัก8.5ปเซนะคุณกิตาค่ะ <c oughs> นะกราฟนี้อาจจะไม่ใช้เวลานานเนอะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวนักทุนด,ดูแล้วจะเทือนใจนะฮะ <c oughs> สิ่งที่แตกต่างนะคุณกิตาคุณกิตาเห็นทองไหมฮะ,ะทอง <c oughs> ปีนี้ขึ้น60เปอร์ซนะครับทั้งปีไม่มีลบเลยฮะคุณกิตาเห็นไหมฮะแท่งเขากราฟเนี่ยมันคือบวกกับลบ EY t o d a e ใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นถ้าใครลงทุนทองคำตั้งแต่ต้นปีไม่ว่าคุณซื้อช่วงเวลาไหนคุณกำไรหมดเพราะมันขึ้นตลอดมันมันไม่เคยติดลบเลยแต่สินทรัพย์อื่นๆนะสินีอื่นๆมันจะมีแกว่งมีบวกมีลบใช่ไหมฮะแต่หลายหุ้นไทยเนี่ยแตกต่างจากทองคำโดยสิ้นเชิงเพราะมไม่มีบวกเลยปีนี้ลบตลอดปี <laughs> ใช่คือทั้งปีก็ลบตลอดปีแต่ว่าเอออาจจะมีอีกเรื่องหนึ่งเนื้อที่เราก็อาจจะพอจะภูมิใจได้เล็กน้อย คุณกิตา้าว่าปีนี้ถึงแม้เราจะลบสักแปดจุดห้าตอนนี้แต่ถ้าเทียบกับแรภูมิภาคเนี่ยตอนนี้กลายเป็นว่าเราไม่ได้กิมบวยนะคุณกิตา้าค่ะคุณกีตา้ารู้ไหมฮะใครกิมบวยอยู่ตอนนี้ใชยกินบวยค่ะพี่อันกินบวยอยู่คือฟิลิปปินส์นะฮะคุณกีตา้าฟิลิปปินส์ตอนนี้ลบอยู่เก้าเปอร์เซ็นตเนอะเพราะฉะนั้นว่าช่วงเหลือหกปีเนี่ยเราก็คงจะลุ้นกันละกันว่าไทยจะหนีกิมบวยได้หรือเปล่าแต่อันคิดว่าก็ มีโอกาสที่จะหนีกิมบวยได้นะเพราะว่าผมประกอบการใจมาสามที่ออกมาเนี่ยนะฮะออกมาทั้งหมดเนี่ยกำไรมันอยู่สักสองหมื่นหกนะครับลดลงยี่สิบเปอร์เซ็นคิวออนคิวนะครับแต่ว่าโตยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ยอออนเยสาเหตุที่ลดลงคิวออนคิวเนี่ยมันเกิดจากซีซันอลเอฟเฟกนะฮะจากไใจมาสองมาสามเนี่ยโดยปกติสามมักจะชะลอตัวลงเพราะเป็นหน้าฝนด้วยส่วนยอออนเยที่ปรับขึ้นเนี่ยนะับมันเกิดจากเรื่องของเบสที่มันต่ําในปีที่แล้วนะฮะเบีเยวเนี่ยที่ขึ้นเนี่ยเราก็ ไม่ได้มองว่าเป็นบวกเพราะว่าปีที่แล้วไตรมาสสปีที่แล้วเนี่ยมันมีเรื่องของการตั้งสำรองของหุ้นในกลุ่มพลังงานทําให้กําไรมันผิดตามผิดปกตินะครับโดยกลุ่มที่งบออกมาดีเนี่ยก็จะมีออตโตมอทีฟนะ ICT นะอิเล็กทรอนิกส์ไฟแนนซ์แล้วก็แบงค์นะครับแนวโน้มไตรมาสสผลประกอบการอ้าเชื่อว่าจะกลับมาโตทั้ง y on Year และ Q on Q ฮะคุณกีต้านะครับสาเหตุที่โต G on y เนี่ยเพราะว่าไตรมาสสี่ปีก่อนเนี่ย มีบริษัทจำนวนมากตั้งสำรองปิดงวดแต่ปีนี้น่าจะไม่ได้เกิดขึ้นเยอะนะส่วน Q on Q จะดีขึ้นจากมาตรการกระตุ้นของภาครัฐฮะเพราะไตรมาส4เนี่ยจะได้ประโยชน์ทั้งมาตรการคนละครึ่งพลัสใช่ไหมครับจะได้ประโยชน์ทั้งมาตรการหนุนการท่องเที่ยวทั้งเมืองหลักเมืองรองรวมทั้งเป็นไฮซีซั่นของธุรกิจพลังงานด้วยนะครับเพราะถ้าดูในเชิงของผลประกอบการเนี่ยไตรมาสสน่าจะเป็น b o ท t o ไปแล้วฮะอันนี้ก็จ,จะเป็นปัจจัยหนุนที่ดีฮะที่ช่วยผลักดันให้เซ็กต์อินเด็กเนี่ยอันเชื่อว่าน่าจะมีลุ้นกลับมายืนเหนือพันสามรอจุดได้ในช่วงปลายปีนะครับนะครับแต่ถ้าถามว่าเออคุณอานบอกว่าปีน่ะเซ็กตมันก็ไม่ดีแต่ว่าตอนเนี้ยถ้าเรามองธีมลงทุนใหญ่หญของตลาดหุ้นไทยมันมีอะไรสิ่งที่อานเห็นชัดขึ้นเลยนะคุณกีตาร์และอันเชื่ออันเนี้ยจะทําให้นักลงทุนที่ลงทุนในหุ้นไทยเนี่ยยังมีกําลังใจที่จะลงทุนต่อไปครับก็คือเรื่องของ เงินปันผลคือในปีหน้าเนี่ยอันเชื่อว่าสุดท้ายแล้วถ้าเทคทั่วโลกมันเกิดการจบรอบถ้าเมื่อใดก็ตามที่ตลาดหุ้นทั่วโลกเปลี่ยนมันเล่น value play เซ็น Index ก,ก็จะกลับเข้ามาสู่เรดาร์ของนักลงทุนทั่วโลกอีกครั้งหนึ่งนะครับ performance ในไตรมาส3ที่เห็นชัดนะคุณกิตาคือ c a t h f o w f r o m operation นะคุณกิตา เชื่อไหมฮะว่าบริษัทไทยเราเนี่ยเก่งนะฮะอันว่าแม้ว่าเศรษฐกิจไทยจะไม่ดีเนี่ยแต่คเค้ปอเรทไทยเนี่ยเก่งแคตโฟร์ฟอร์มโอเปอเรชั่นเก้าเดือนของบมจทั้งตลาดเนี่ยทำนิวไฮนะคุณกิตาหนึ่งจุดเก้าเจ็ดล้านล้านบาทสําหรับเก้าเดือนแรกของปีนี้นะเห็นไหมฮะว่ากราฟเนี่ยมันกระดกขึ้นตลอดเพราะฉะนั้นแม้ว่าบอททอมไลน์มันจะดีบ้างไม่ดีบ้างใช่ไหมฮะอาจจะเกิดจากการตั้งสัมปองพิเศษอะไรบ้างก็ตามแต่สิ่งที่เห็นชัดคือ ความสามารถในการบริหารเงินสดของบริษัทจดทะเบียนดีขึ้นฮะนะครับเออส่วนเงินที่เขา,เาไปลงทุนถ้าดูทางกราฟขวาบนนะฮะเจ็นได้ว่าเศรษฐกิจไม่ดีใช่ไหมฮะคนก็อเออขาเปรตก็ลงทุนน้อยลงฮะก็เจ็นได้ว่า c f i เนี่ย Cat for form investing เนี่ยมันทรงทรงถึงลดลงนะครับแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาก็คือบมจเนี่ยจะมี Cat for form financing ที่มันติดลบมากขึ้นถามว่าติดลบ จากไฟแนนซ์มันสื่อความว่าอะไรมันสื่อความว่าบริษัทไทยจ่ายคืนหนี้มากขึ้นรวมทั้งจ่ายเงินปันผลมากขึ้นครับคุณกิตาค่ะ<ฆ>นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่อันอยากให้นักทุนสบายใจได้เนี่ยแม้ว่าบรรยากาศโดยรวมมันอาจจะไม่เอื้อต่อไทยสักเท่าไหรนะ่นักเพราะว่ามันจะเป็นหุ้นเทคที่ผักันตลาดอยู่แต่สิ่งที่อันเห็นชัดๆเลยหลังจากงบออกคืองบไต่มาสามบอททอมแล้วข้อที่สองก็คือกระแสเงินสดของบมจแข็งแกร่ง แล้วก็กําลังจะตามมาด้วยการจ่ายเงินปันผลที่เพิ่มขึ้นนะครับเพราะว่าเงินสดเหลือเยอะ,อะช่วงไม่ต้องลงทุนแต่และบริษัทก็สามารถที่จะจ่ายเงินปันผลได้มากขึ้นนะครับซึ่งภาพลักษณะนี้เนี่ยถ้าเราดูภาพของทั้งปีเนี่ยก็จะเห็นชัดฮะอันนี้อลองไปทําเป็น yearly ให้ทุกท่านดูก็จะเห็นว่าถ้าดูเป็นรายปีเนี่ย cash for f o r a t i o n ก็เพิ่มขึ้นนะครับอ cash for f o m investing ก็ลดลงนะครับ แคดฟอร์ฟอร์ไฟแนนซิงเนี่ยก็ติดลบนะครับดังนั้นสิ่งที่เห็นชัดอีกเรื่องหนึ่งคือ d e Ratio ชคุณกีตานะลองดูดี Ratio ของบอมองจไทยเนี่ยลดลงต่อเนื่องครับมันก็เกิดจากการจ่ายเงินปันผลแล้วก็การจ่ายคืนหนี้ต่อเนื่องเพราะอันนี้อันเชื่อว่าน่าจะทําให้อย่างน้อยเราสบายใจได้ฮะว่าถ้าเราอ่านข่าวทุกวันว่าเศรษฐกิจไม่ดีเนี่ยแต่สิ่งที่เราไว้ใจได้เนี่ยคือบริษัทส่วนใหญ่มีฐานะการเงินที่แข็งแกร่ง,ข,งขึ้น และสุดท้ายเดี๋ยวคงจะตามมาด้วยการจ่ายเงินปันผลที่มากขึ้นนะครับซึ่งปีเนี้ถ้าดูเซ็ตแบงค์ที่มันเพอร์ฟอร์มได้ดีเนี่ยเพราะเขามีการปรับปรับเพิ่มเงินปันผลใช่ไหมฮะเพื่อที่จะบูสต์อีเพิ่มขึ้นนั้นของไทยเราเนี่ยแม้ว่าเราจะไม่ได้มีตีมเรื่องเทคแต่อันว่าตีมเรื่องเนี้มันจะชัดขึ้นเรื่อยๆยิ่งคุณมาดูรายละเอียดเชิงตัวเลขเนี่ยมันเห็นได้ชัดมากขึ้นนะคุณกีตาร์ Follow the money.